ครับผม ที ซี Channel นะครับ
เขา
มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นครับ
มาจ่ายค่าห้องที่ค้างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็คือแล้วแม่พี่หมอนกบอกว่าอ่าโอเคนะครับก็ให้ปรับความเข้าใจกันนะครับว่าคืออ่าให้ดีเดย์เช่าต่อที่บ้านกกตูมครับผม
ไม่มา
ส่วนผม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 ไม่ได้อยู่แล้วเนาะผมก็มาอยู่ที่บ้านสวนหลังบ้านย่าชีเนาะนะครับเพราะฉะนั้นการรับผิดชอบเรื่องค่าห้องก็เป็นนี่ครับช่องดีเดย์ครับผม
เดี๋ยวต่อไปดีเดย์ก็จะเป็นคนรับผิดชอบอ่าค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเองเนาะครับผมหลังจากนี้เนาะนะครับผมแล้วก็ดีเดย์ก็จะอ่าทำบ้านดูแลบ้านให้พี่บ่าวนกอย่างดีเนาะครับผมเพราะว่าเราเป็นผู้เช่า
ประเด็นแค่
นะครับผม
ไม่เข้าใจกันเรื่องค่าเช่า
ใช่ครับค่าเช่าอะไร
งอนงอนอันนี้มันขี้งอน
ครับ
ขี้งอนเออมันจะได้ขี้งอน
พี่ดีๆก็เหมือนจะ
โอ้ยจะซิดผมไหล
เสยผมมีเสยผม
ตอนนี้ก็
กลัวไม่หลอกกลัวไม่หลอก
เข้าใจกันแล้วนะครับเนาะ โอเคนะครับ
ก็หล่อแล้วพี่
ครับ
ก็
ไม่
ไม่ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ปรับความเข้าใจกันแล้วนะครับทุกท่านเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
ไปแล้ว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 
ไปแล้ว
สายด่วนอีกแล้วโอ้ด่วน
โอเคนะครับประมาณนี้
จับมือกันเลยครับผมจับมือกันเลย
ก็มาเคลียร์ นะฮะ
มิตรภาพดีน่ารักมากนะครับ
พร้อมเลยโอ้ไม่ใช่นะ
คนรัก
บิวบิวอย่างเดียว
ประเด็นย้ายบ้านเนี่ย
ก็ดีกันเหมือนเดิมเนาะพี่น้องนะก็สบายใจ
ประเด็นนี้นะครับก็เคลียร์กันแล้วนะครับตกลงก็เคลียร์อีกประเด็นหนึ่งครับพี่เข้าใจว่าสองคนนี้ก็จะเป็นคนกกตูมไม่ใช่นะครับ
ใช่ครับ
เออ
ผมไม่ใช่คนกกตูม
เจ้าอีหยังเจ้าไอ้เจ้าไปดูใส่มา
ก็อยู่ตรงนี้แหละ
อ่ะ เนาะตามนี้เนาะนะครับผมเคลียร์เรียบร้อยนะครับผม
สงสัยตั้งนานนะครับว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกัน
ก่อนวันละสิบรอบเลย
เมื่อก่อนกันดูเถอะจังน้อยสู้ทองไหมสู
เดี๋ยวต้องไปฉีดแอลกอฮอล์เนาะเพราะว่าเราสัมผัสกันนะฮะ โอเค
โอเคครับแยกย้าย
เพราะว่าจากคนต่างสกปรกใช่ไหมครับ
ผมไปเก็บขยะมาครับไปไหนไปไหนวะโอ้หนีไปลงคลิปแล้ว เร็วยิงใส่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวนะครับผม
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
แยกย้ายกันนะ
ไปล้างมือไปล้างมือ
ไปทำเครื่องตัด
ไปเก็บขยะมา
โอเคครับ
ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
แยกย้ายแยกย้าย บ้านให้บ้าน
โอเคครับยังไม่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยยังงงๆอยู่เลยเนี่ย
ไปดูย้อนในคลิปได้พี่
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ